สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกมาชวนเพื่อนๆทำนะคะ น้ำมันว่านตาลเดี่ยวนะคะ ซึ่งว่านตาลเดี่ยวนี่ราคาในท้องตลาดอยู่ที่ประมาณกิโลละ300 บาทนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ ซึ่งนะคะว่านตาลเดี่ยวเนี่ยมีสรรพคุณเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งมีสรรพคุณนะคะในการรักษาฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ รักษาสิวริ้วรอยที่เกิดจากสิวนะคะ กระตุ้นคอลลาเจน กระชับรูขุมขนทำให้หลุมสิวตื้นขึ้นค่ะ ลดรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าอ่อนเยาว์ค่ะ ใบหน้าขาวกระจ่างใสและที่สำคัญมีวิตามินซีค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะบอกเลยว่าทำง่าย ซึ่งในสูตรนี้นะคะนุกนะคะได้ทำนะคะ โดยการใช้น้ำมัน2ตัวนะ ก็คือน้ำมันมะพร้าวนะคะ และน้ำมันมะกอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกรรมวิธีการทำกันก่อนค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยมันจะต้องล้างว่านนะคะ ให้สะอาดหัวว่านจะต้องห้ามมีดินติดนะคะ แล้วก็ขูดให้สะอาดเลยนะคะ ทั้งใบและในส่วนของรากอยู่ด้านข้างนี้นะคะ ซึ่งนุ้งไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าคลิปมันหายไปในช่วงนี้นะคะ น้ำย้ำนะว่าต้องล้างให้สะอาดเท่านั้นนะคะ หลังจาก
ทีนี้นะคะเราก็จะเอาว่าไอ้ว่านนะคะ ทั้งหัวทั้งใบนะคะ มาปั่นค่ะในโถปั่น โดยที่เราจะใช้น้ำแค่นิดเดียวนะ เพื่อเอาไป infuse กับน้ำมันกันนะคะ ตักใส่โถเลยค่ะ จริงๆมันมีวิธีสกัดนะคะ แบบแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวลงในคลิปหน้าเนาะค่ะ เราก็ใส่น้ำนะ พอประมาณ ให้ท่วมบ้านพอนะคะ ให้พอหมุนได้ พูดง่ายๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะปั่นนะคะ แล้วก็เอาไป infuse กันนะคะ มันก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยกันนะให้มัน ค่ะ เราจะได้น้ำอย่างนี้นะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปปั่นกันอีกนะคะ โดยที่จะปั่นไปเรื่อยๆนะ แล้วถึงจะจนหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันกันค่ะ จากที่เราเอาหม้อใส่หม้อตุ๋นไปแล้วนะคะเรามากรองน้ำมันกันนะคะ น้ำมันก็ออกจะสีเขียวๆนะ นี่นะคะน้ำมันก็ออกเป็นสีเขียวประมาณนี้เดี๋ยวนุกจะต้องใส่นะคะในส่วนของเขาเรียกอะไรนะถุงไว้นะคะเพื่อที่จะเอาน้ำมันออกมาอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ถุงกันนะเรากดให้ได้เยอะที่สุดนะคะ นะคะเราจะได้น้ำมันนิดเดียวเองนะเพื่อนเห็นไหมนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะทำการนะคะกรองโดยที่เราจะต้องจับใส่ถุงอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเรียกอะไรนะมัดปากไว้นะคะ แล้วก็กรองน้ำมันขั้นสุดยอด มันยังรีดออกได้อีกนะคะ เดี๋ยวจะมีวิธีสกัดกับแอลกอฮอล์อีกนะคะ สกัดกับแอลกอฮอล์นี้เดี๋ยวนุกจะขึ้นวิธีให้นะสกัดแอลกอฮอล์ว่ามันง่ายกว่าแต่เราต้องใช้นะคะในลักษณะที่เป็นมะพร้าวเย็นเท่านั้นนะเป็นว่านตาลเดี่ยวเย็นนะคะ นะคะเราก็จะได้น้ำในลักษณะนี้ก็เอาให้หมดนะเสร็จนะคะหม้อเราก็ไปล้างกัน สีมันจะค่อนข้างแบบคล้ายๆนิดนึงว่า นี่นะคะมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ถุง เอาใส่ถุงนะคะแล้วก็วางไว้อย่างนี้ รอให้มันหยดนะเห็นไหมน้ำมันก็จะออกมาอีกนะคะก็คือนี้ก็จะวางไว้ลักษณะอย่างนี้ จนกว่าน้ำมันมันจะหยดหมดนะคะเห็นไหมเราใส่ถุงในลักษณะอย่างนี้กันนะคะ นี่มัดปากถุงนะเอากากทั้งหมดนะคะใส่ถุงแล้วก็ไว้อย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราจะไว้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะหยดลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้น้ำมันว่านตาลเดี่ยวขนาด
ค่ะทีนี้เราก็บรรจุลงไปเราก็จะได้น้ำมันว่านตาลเดี่ยวเลยนะคะ เห็นไหม มันก็จะเป็นสีเขียวๆเข้มๆนะคะไว้ทำสบู่ก็ได้นะคะหรือใส่ในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอย่างอื่นก็ได้นะคะ ซึ่งว่านตาลเดี่ยวมีผลงานวิจัยรองรับนะว่าช่วยฝ้ากระได้อย่างเต็มที่เลยนะคะช่วยให้ฝ้ากระจางลงนะคะจุดด่างดำต่างๆนะคะถ้าคุณมีปัญหาลองทำกันดูนะคะว่านตาลเดี่ยวโดยประมาณกิโลละประมาณ300ได้ไหม200กว่าบาทนะคะ ซึ่ง วันนั้นเราเพาะได้ปะ มันโตไหม อากาศแถวบ้านเราไม่ได้นะคะจริงๆมันก็ปลูกได้นะ เอาละค่ะเราจะดูดน้ำมันไว้ให้หมดนะแค่นี้เราก็ได้น้ำมันว่านตาลเดี่ยวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะเราจะมาดูกันเนาะว่าน้ำมันเป็นลักษณะยังไงนะคะตอนนี้เราจะเห็นไหมเป็นหลอดสีเขียวๆนะคะ ค่ะเราจะเอาว่านตาลเดี่ยวทากันนะคะ เห็นไหมมันจะซึมเร็วมากๆนะคะเนื่องจากมีส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าวเป็นหลักนะคะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะหาซื้อได้ง่ายมาก Lazada ก็มีนะคะมีทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบสดนะคะ เห็นไหมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะนุกก็จากลาไปด้วยน้ำมันว่านตาลเดี่ยวทำง่ายๆกันนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ